เธียรี่ อองรี อดีตตำนานกองหน้าชาวฝรั่งเศส ออกโรงเตือนลิเวอร์พูลว่าจำเป็นต้องทำเกมรับให้เหนียวแน่นกว่านี้ หากหวังสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้ หงส์แดงเปิดสนามแอนฟิลด์เฉือนชนะแอตเลติโกมาดริด สามถึงสอง ทำให้ซีซั่นนี้ยังชนะรวด ห้า นัดในทุกรายการ ไม่นับคอมมิวนิตี้ชิลด์แต่ก็ตามมาด้วยสถิติเสียไปแล้วถึง หก ประตูอองรี ให้ความเห็นว่า เรื่องของลิเวอร์พูลน่ะเหรอ ผมว่าก็คงเหมือนที่เจมี่น่ะเคยพูดเอาไว้ ผมเห็นมาตั้งแต่ปรีซีซั่นแล้วว่าพวกเขาเสียประตูเยอะเกินไป และจำเป็นต้องแก้ไขให้ได้ เกมกับเบอร์เลีย พวกเขาก็ชนะมาแบบหวุดหวิด แน่นอนว่าคุณต้องหาทางเก็บ สาม แต้มให้ได้ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม เราเลยไม่บ่นอะไรมากนักกับแมตช์นั้น แต่ในระดับแชมเปี้ยนลีก ถ้าคุณเสียประตูมากเกินไป การจะชนะมันยากกว่ามาก